เวลา 19 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายฟีโวส กีออกิโอส อังเกเลโตส เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐเฮเลนิกประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2566 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่พ้นจากหน้าที่ เวลา 19:16 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประสิทธิศักดิ์มีลาภประธานศาลปกครองสูงสุดนำร้อยตำรวจโทหญิงสุทธิมาพิพัฒน์พิบูลตุลาการศาลปกครองสูงสุดและนายวีระเจริญยิ่งตุลาการศาลปกครองชั้นต้นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้นายจำนงถาวรวิสิทธิ์เลขาธิการสำนักงานศาลปกครองและนายเจตสถาวรศีลพรรองเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัส
ตำแหน่งของท่าน บ่งบอกหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อประเทศชาติและประชาชน ในการทำหน้าที่ดังกล่าวนั้น นอกจากจะต้องอาศัยความรู้ความฉลาด ทั้งในหลักวิชาและหลักเหตุผลแล้ว ท่านยังต้องมีพื้นฐานจิตใจที่สุจริตเป็นธรรมด้วย จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องเสริมสร้างความคิดจิตใจ ให้สะอาด เข้มแข็งอยู่เสมอ อันจะช่วยให้ ฝักใฝ่แต่ในการที่จะปฏิบัติดี เพื่อให้บังเกิดความก้าวหน้าและประโยชน์อันยั่งยืน ถ้าทำได้ท่านก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ ได้สมกับตำแหน่ง และอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ตลอดจนความสงบสุขของประเทศชาติตามที่ได้ปฏิญาณไว้ได้อย่างแท้จริง